ก่อนฟังข่าวที่น่าสนใจฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจจากช่องคริปโตเทสของเรา ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ทำความรู้จักกับ CBDC และความคืบหน้าในประเทศไทย ในโลกการเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซี Cryptocurrency หรือที่รู้จักในชื่อว่าสกุลเงินดิจิทัล ได้รับความสนใจอย่างแพร่หลายว่าจะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าที่จะมาทดแทนการใช้เงินสดหรือแม้แต่เงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันได้หรือไม่ และด้วยศักยภาพของเทคโนโลยีการประมวลผลแบบกระจายศูนย์ที่อยู่เบื้องหลังอย่างบล็อกเชน บล็อกเชน ที่มีความปลอดภัยและสามารถสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้งาน ขณะที่เทคโนโลยีดังกล่าวช่วยลดบทบาทตัวกลางอย่างสถาบันการเงิน ที่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ ธนาคารกลางทั่วโลกจึงหันมาศึกษาความเป็นไปได้ในการนำบล็อกเชนมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพของระบบการชำระเงิน และการออกใช้ Central Bank Digital Currency CBDC หรือสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าที่จะเป็นตัวแทนของเงินได้จริงๆ CBDC ต่างกับคริปโตเคอเรนซีอย่างไร CBDC ถือเป็น สกุลเงิน ในรูปแบบดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง ซึ่งมีคุณสมบัติในการเป็นสื่อกลางเพื่อชำระค่าสินค้าและบริการ สามารถรักษามูลค่าและเป็นหน่วยวัดทางบัญชีได้ซึ่งต่างจากคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์อีเทอร์หรือริปเปิลที่ออกโดยภาคเอกชนและมีมูลค่าผันผวนจากการใช้เพื่อเก็งกำไร จึงไม่เหมาะสำหรับการนำมาใช้เป็นสื่อกลางในการชำระค่าสินค้าและบริการ CBDC สามารถแบ่งได้เป็นสองรูปแบบได้แก่สำหรับการทำธุรกรรมระหว่างสถาบันการเงิน Wholesale CBDC และสำหรับธุรกรรมรายย่อยของภาคธุรกิจและประชาชน Retail CBDC การตื่นตัวเรื่อง CBDC ของธนาคารกลางทั่วโลก นอกจากประเทศจีนที่ประกาศใช้เงินดิจิทัลหยวนสำหรับประชาชนอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังมีหลายประเทศที่กำลังเดินหน้าศึกษาและทดลองเรื่องนี้ อาทิการทดสอบการใช้ อีโครนาของประเทศสวีเดนการออกแนวทางการศึกษาและออกแบบอย่างธนาคารกลางอังกฤษและแคนาดา โดยในส่วนของประเทศไทยนั้นธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับธนาคารพาณิชย์ แปด แห่งได้ริเริ่ม โครงการอินทนนท์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพและความเป็นไปได้ขององค์การใช้ CBDC ในภาคสถาบันการเงินรวมถึงมีการทดลองการโอนเงินข้ามประเทศร่วมกับธนาคารกลางฮ่องกง ซึ่งผลการทดสอบและองค์ความรู้ในการทำโครงการเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาเงินสกุลดิจิทัลของไทยในอนาคตที่ต้องให้ความสำคัญต่อเสถียรภาพการเงินและการสร้างนวัตกรรมที่สนับสนุนภาคธุรกิจเอกชนโครงการอินทนนท์กับการต่อยอดสู่ภาคธุรกิจเอกชน หลายคนคงจำได้ถึงการเปิดตัว Libra ของ Facebook เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกตื่นตัวยิ่งขึ้นและเริ่มให้ความสนใจกับการพัฒนา CBDC สำหรับรายย่อยมากขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างศึกษาออกแบบและพัฒนาระบบต้นแบบ CBDC ร่วมกับภาคธุรกิจเอกชนซึ่งเป็นโครงการต่อยอดการพัฒนาจากโครงการอินทนนท์เพื่อศึกษารูปแบบผลกระทบและข้อจำกัดในการนำ CBDC ไปใช้ในภาคเอกชนโดยเริ่มจากการเชื่อมต่อระบบการบริหารการจัดซื้อและการชำระเงินระหว่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนกับคู่ค้าในห่วงโซ่อุปทานโดยมีบริษัทดิจิทัลเวนเจอร์สจำกัดซึ่งเป็นผู้พัฒนาระบบดังกล่าวร่วมทดสอบอย่างไรก็ดีการนำระบบต้นแบบมาปรับใช้จริงในวงกว้างนั้นจำเป็นต้องใช้เวลาศึกษาและพิจารณาผลกระทบในมิติอื่นๆอย่างรอบคอบไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายเสถียรภาพของระบบความปลอดภัยในการใช้งานและความพร้อมด้านเทคโนโลยีของผู้ใช้เป็นต้น ประชาชนกับ CBDC ในอนาคต การพัฒนาเงินดิจิทัลสำหรับประชาชนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และต้องพิจารณาให้รอบด้านซึ่งยากที่จะสามารถตอบได้ว่าเมื่อใดเราจะมี CBDC ใช้เพราะความพร้อมอาจไม่ขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทย เพียงฝ่ายเดียวแต่ต้องไปทั้งองคาพยพในด้านความพร้อมของภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนรวมถึงมาตรการความปลอดภัยต่างๆเพื่อให้ประชาชนมั่นใจในเสถียรภาพระบบการเงินซึ่งเป็นหัวใจหลักขององค์การทำหน้าที่ของธนาคารกลาง ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม คริปโตเทส